รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศรัทธาปาฏิหาริย์กับผมนิรุตติ สิริจันยากันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวแห่งศรัทธาเรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์มากมายที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ทุกเมื่อ อย่างเช่น เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวแต่เรามักจะลืม นั่นก็คือเรื่องของสีสันการแต่งกาย หรือแม้กระทั่งสีที่ใช้ตกแต่งบ้านหรืออะไรก็ตาม ย่อมส่งผลต่อชีวิตของคุณทั้งสิ้น เราไปฟังจากคุณอ้อและอาจารย์มาศสินแสไฮเทคของเราในช่วงพลังแห่งศรัทธาครับ
ช่วงพลังแห่งศรัทธา สนับสนุนโดย สอสิริแสง ติดตั้ง เอ็น จี วี ต้องสอสิริแสง ที่สุดแห่งความคุ้มค่าในยุคน้ำมันแพง เครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ ฮานาบิชิ เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพคู่ครัวเรือน
ค่ะช่วงพลังแห่งศรัทธาในวันนี้นะคะท่านอาจารย์มาศเคหะธรรมก็ยังอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสีสีสันทั่วไปที่เราใส่กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะมีผลต่อฮวงจุ้ยหรือเปล่าแล้วก็มากน้อยแค่ไหนคะ
อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับสีสันเนี่ยนะมันก็คือการที่พลังของแสงนะครับทั้งเจ็ดสีนะ
ค่ะ
ไปสะท้อนที่ผิวสัมผัสส่วนใดที่มีสีอะไรเนี่ยมันจะดูดซับคลื่นโฟตอนสีนั้นเข้าไปในตัว
ค่ะ
และสะท้อนสีอื่นออกหมดนะครับนี่คือหลักวิทยาศาสตร์นะซึ่งสินแสสมัยโบราณเนี่ยเขาทราบว่าการที่มันดูดซับคลื่นคนละคลื่นคนละย่านความถี่เนี่ยมันก็จะเป็นธาตุแต่ละธาตุที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นสีแดงสีชมพูเนี่ยเราก็อ่านเป็นธาตุไฟนะครับ
ธาตุไฟ
โดยแดงก็เรียกว่าไฟหยางเสริมกระตุ้นความร้อนแรง
ค่ะ
เวลาคนเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่า เป็นคนที่ค่อนข้างหงอยหงอยเฉยเฉยอย่างเด็กลูกเราเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะ
ค่ะ ไม่ค่อย active ค่ะ
active เท่าที่ควรนะครับขี้ขลาดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็อยากจะแต่งชุดสีแดงนะครับให้เขาเพื่อให้เขาดูดพลังหยางเข้าในตัวเยอะๆจะได้
ค่ะ
active มากขึ้นแต่งห้องด้วยสีสันที่สดใสมากขึ้น
อืม ค่ะ
สว่างมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแดงสดๆ
ค่ะ
กระตุ้นพลังหยางในตัวนะครับส่วนถ้าต้องการให้เขามีอารมณ์โรแมนติกมากขึ้นเช่นสาวๆบางทีเราก็จะแต่งสีชมพูเห็นไหมครับ
ค่ะ
นะเพื่อให้ใจเนี่ยมัน สดชื่นแต่ว่าแบบอ่อนโยนนะครับส่วนถ้าเป็นสีที่เป็นธาตุไม้ก็ได้แก่สีเขียวนะครับเขียวอ่อนเขียวแก่นะครับพวกนี้เนี่ยจะเสริมพัฒนาการนะครับเสริมทำให้ขยันเรียนหนังสือมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับเหมือนกับต้นไม้ที่มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะส่วนสีถัดมาก็คือสีที่เป็นธาตุน้ำนะครับได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงินหรือสีดำนะครับสีดำก็เป็นธาตุน้ำครับลองสังเกตดูเวลาเราดูน้ำทะเล
สี สีดำด้วยเหรอคะ อืม ค่ะ
นะถ้าช่วงไหนตื้นๆเราจะเห็นเป็นสีฟ้าลึกลงไปเราก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับพอลึกสุดๆมองไม่เห็นแสงเลยเนี่ยก็จะกลายเป็นสีดำ
อืม อ๋อค่ะ
นะครับโดยสีที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยจะเหมาะสำหรับการค้นคว้าเจาะลึกลึกลับลึกซึ้งอย่างเช่นพวกคนที่อยู่ในวงการโฆษณาเห็นไหมครับนางแบบอะไรเงี้ยอยากให้ดูแล้วมันมีความลึกลับเสน่ห์ตราตรึงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จะได้มีไอเดีย create อะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องครับก็เวลาที่เราต้องการคิดอะไรอย่างลึกซึ้งเหนือชั้นคนอื่นเนี่ยบางทีเราก็แต่งห้องด้วยโซนสีประมาณเป็นธาตุน้ำครับแต่งบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดอย่างเห็นเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เห็นไหมครับมีสีดำขรึม
ห้อง ทัดสีดำอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นธาตุน้ำในขณะที่ใช้สีแดงเป็นธาตุไฟกระตุ้นพลังให้บรรเจิดขึ้นมา
สีแดง ค่ะ
เพราะว่าเวลาน้ำเนี่ยโดนกับไฟมันจะเป็นไอขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ห่วงกับจุ้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ อาจารย์แล้วสีขาวล่ะคะ สีขาว
ส่วนสีขาวสีเงินสีทองเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของธาตุทองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ธาตุทองเนี่ย ช่วยให้เป็นคนที่รวดเร็วตัดสินใจเฉียบขาดนะครับนะเป็นคนที่ว่องไวกระฉับกระเฉงนะครับแยกแยะดีร้ายชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับในขณะที่ถัดมาก็คือธาตุดินสีเหลืองสีครีมสีน้ำตาลพวกนี้เป็นสีธาตุดินต้องการให้เกิดความมั่นคงความสงบ นะอย่างถ้าลูกซุกซนมากเกินไปเราก็จะใช้สีประมาณสีน้ำตาลสีครีม
ค่ะ
ใส่เป็นประจำเนี่ยหรือแต่งห้องเป็นประจำก็จะดูดซับพลังธาตุดินเข้ามาในตัวต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องหลายๆเป็นเดือนๆเนี่ยนะครับพลังในตัวก็จะเริ่มเปลี่ยนบุคลิกภาพจะเริ่มเปลี่ยน
สีผ้านี่มีส่วนสำคัญเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องครับเพราะมันเป็นคลื่นความถี่จากพลังของจักรวาลเพียงแต่ว่าถ้าทุกวันเราใส่สีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยพลังที่ดูดซึมเข้าไปมันจะไม่ชัดเจน
อ๋อ เหรอคะ
เหมือนถ้าเกิดเราแต่งห้องนี้แดงแจ๋คุณเข้ามาคุณจะรู้สึกยังไงครับจะรู้สึกร้อนหงุดหงิดได้ง่ายใช่ไหมครับพลังงานของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีผลกระทบต่อต่อตัวของคนค่อนข้างมาก
ค่ะ ร้อนค่ะ ค่ะ และท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์มาศแนะนำมาค่ะ ว่าสีเนี่ยก็มีผลต่อภาวะจิตใจของคนทุกคนเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านก็ต้องไปเลือกสีที่เหมาะสมกับตัวเองว่าจะกระตุ้นในส่วนไหนละกันนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มาศเป็นอย่างสูงค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการพูดคุยและคำอธิบายของคุณอ้อและอาจารย์มาศ ผมคิดว่าคุณผู้ชมควรจะนำไปปรับเปลี่ยนและก็นำไปใช้ให้เหมาะสมกับตัวคุณเองนะครับแต่ทั้งหมดนั้นก็คือคำอธิบายทางหลักของฮวงจุ้ยเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมเองนะครับ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเจาะเรื่องราวปาฏิหาริย์ขององค์หลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วงหน้าครับ
Easy Insure คุ้มครองง่ายๆ แบ่งจ่ายสบายๆ
พลังแห่งปาฏิหาริย์ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงรู้จักและเคยไปกราบพระพุทธรูปทองคำซึ่งถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดไตรมิตรวิทยาราม แต่เชื่อไหมครับว่าก่อนที่พระพุทธรูปทองคำองค์นี้จะได้มาประดิษฐานที่วัดนี้ได้มีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างมากมาย เราไปดูพร้อมๆกันในช่วงพลังแห่งปาฏิหาริย์ครับ
ช่วงพลังแห่งปาฏิหาริย์ สนับสนุนโดย ลูกชิ้นโกเด้ง เด้งได้เด้งดี ลูกชิ้นดีต้องโกเด้ง
ชาเขียวและกาแฟเพอร์เฟคโต้ต้องอโรมาคิง สี ดี จี ไอ สีดีมีคุณภาพ มาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพัน
เรื่องราวปาฏิหาริย์ครั้งนี้ปรากฏขึ้นเมื่อทีมงานเราได้ทราบจากประวัติความเป็นมา ของพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตรหรือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรที่คนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อทองคำประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งวัดแห่งนี้เองเป็นวัดโบราณไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด เดิมพระพุทธรูปองค์นี้ถูกปิดด้วยปูนทั่วทั้งองค์ พุทธลักษณะภายนอกไม่งดงามดังเช่นปัจจุบัน จากหลักฐานพบว่าเคยประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดโชตินารามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ต่อมาวัดแห่งนี้ถูกทิ้งให้รกร้าง ขณะนั้นเองวัดสามจีนหรือวัดไตรมิตรวิทยารามในปัจจุบันกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ สมเด็จพระวรรณรัตน์จึงอัญเชิญพระพุทธรูปปูนปั้นองค์นี้มาประดิษฐานไว้ข้างเจดีย์เป็นการชั่วคราว เมื่อทำการบูรณะวัดสามจีนเสร็จจึงเตรียมเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปแต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากองค์พระมีขนาดใหญ่และหนักมากต้องใช้ปั้นจั่นยก ขณะทำการยกลวดสลิงที่ยึดองค์พระเกิดขาดองค์พระจึงตกลงกระแทกบนพื้นอย่างแรง เวลานั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำ ฝนก็บังเอิญตกอย่างหนัก การอัญเชิญพระพุทธรูปจึงต้องหยุดชะงักลง เช้ารุ่งขึ้นท่านเจ้าอาวาสได้มาตรวจดูองค์พระ ก็ได้พบเห็นรอยแตกที่พระอุระและเห็นรักที่ฉาบผิวองค์พระด้านใน เมื่อแกะรักออกก็ได้พบเนื้อทองคำบริสุทธิ์อยู่ชั้นในสุด และเมื่อคุ้ยดินใต้ฐานออกจึงพบกุญแจกล สำหรับถอดองค์พระออกเป็นส่วนๆได้เก้าส่วน จึงถอดแต่ละส่วนขึ้นมาประกอบทำให้สามารถอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ขึ้นประดิษฐานยังพระวิหารได้เป็นผลสำเร็จ จากนั้นมาจึงได้รับการยกย่องและบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่าให้เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และในปีนี้เนื่องในวโรกาสปีแห่งการเฉลิมฉลองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่วัดไตรมิตรวิทยารามจะเกิดสิ่งปาฏิหาริย์ เมื่อมีการสร้างอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดเพื่อครอบองค์พระพุทธรูปทองคำ
คือหลวงพ่อทองคำเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลก ทั่วโลกมากันแล้วไม่ต่ำกว่า ร้อยล้านคน ที่มาดูพระพุทธรูปองค์นี้ ถ้าวันนี้เรามีมหามณฑป สวยงาม และเป็นมหามณฑปที่ถวาย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นที่รักยิ่งของเรา ยิ่งจะเป็นมงคลแก่ประเทศชาติและตัวเองยิ่งนัก ฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีส่วนอนุโมทนาและมีส่วนในการสร้าง มหามณฑปอันนี้ เพื่อถวายเป็นความดี แก่ในหลวงของเรา ที่พระองค์ ปีนี้จะมีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของเรา
คุณได้มีโอกาสสร้างความดีที่ให้คนได้มากราบไหว้และมีความอบอุ่นมีความศรัทธาอย่างยิ่งใหญ่มันจะพลิกเปลี่ยนชะตากรรมของประเทศไทย จะทำให้ประเทศไทยกลับมารุ่งเรืองเหมือนอาณาจักรสุโขทัยแต่การก่อน โบราณกาลเมื่อประมาณพันกว่าแล้วพันกว่าปีที่ผ่านมาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บ้านเมืองรุ่งเรือง วันนี้หลวงพ่อพระทองคำอยู่ในวิหารเล็กๆไม่สมพยศพระเกียรติแต่วันพรุ่งนี้ ท่านจะอยู่ในพระมหามณฑปที่มีมูลค่านับเป็นพันล้านซึ่งคุณจะมีส่วนร่วม ในบุญกุศลครั้งนี้หรือไม่ขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาของแต่ละท่าน ผมเห็นว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแก้ชะตาดวงเมืองประเทศไทยที่จะแก้ชะตากรรมของคุณในฐานะเป็นโหรไม่มีสิ่งใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยผู้ใดรักษาพระศาสนาผู้ใดรักษาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทวดาจะรักษาผู้นั้นเทวดาจะประทานพรให้ผู้นั้นก่อน
น่ายินดีครับที่ร่องรอยอารยธรรมในพระพุทธศาสนาของเราได้รับการยกย่องและรักษาให้อยู่คู่กับประเทศไทยของเราต่อไป อีกสักครู่หนึ่งเราจะไปร่วมกันแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมในช่วงสวรรค์มีตาครับ
Easy Insure คุ้มครองง่ายๆ แบ่งจ่ายสบายๆ
สวรรค์มีตาวันนี้เราจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปหยิบยื่นมอบน้ำใจกันถึงเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี เราเดินทางไปพร้อมๆกับคุณอ้อในช่วงสวรรค์มีตาครับ
ช่วงสวรรค์มีตา สนับสนุนโดย มุ้งตรานกนำโชค นอนหลับสบายไม่มียุงแมลงรบกวนต้องมุ้งตรานกนำโชค ผลิตด้วยวัสดุโพลีเอสเตอร์ อากาศถ่ายเทสะดวกต้องมุ้งตรานกนำโชคเท่านั้น
ขนมผลไม้อบกรอบตราฟิกมี่
เอ เจ ดี วี ดี กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
สวรรค์มีตาในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เกาะสีชังกันเลยทีเดียวค่ะ เราจะไปพบเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่แม้จะชราภาพมากแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่เคยย่อท้อต่อชีวิต ซ้ำยังต้องเลี้ยงดูหลานที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่เล็กๆ เราไปพบเรื่องราวของคุณยายกันเลยดีกว่าค่ะ
บนทางเดิน ที่ฉันเลือกเดิน
ชีวิตที่ต้องเผชิญชะตากรรมของคุณยายพร้อมอับดุลรามัน หญิงชราแห่งเกาะสีชัง ซึ่งปัจจุบันอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี แต่คุณยายพร้อมก็ยังต้องทำงานต่างๆและอยู่ตัวคนเดียวซึ่งขาดคนดูแล
นั้นเป็นของใคร ทำความดี ทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะคิด และทำกันได้
มีชีวิตอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมและเริ่มผุพัง แต่คุณยายไม่เคยคิดน้อยใจหรือย่อท้อต่อชีวิต มิหนำซ้ำยังต้องเลี้ยงดูหลานซึ่งพ่อแม่แท้ๆทิ้งไว้ไม่เคยมาเหลียวแลเลย ปัจจุบันเนื่องจากอายุมากแล้ว จึงไม่มีใครจ้างคุณยายทำงาน ทุกวันนี้ก็ได้แต่อาศัยเก็บของเก่าจากถังขยะมาขายมีรายได้เพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือบางทีมีเพื่อนบ้านในตลาดเห็นใจและสงสารคุณยายก็อาจจะเอาเงินมาให้บ้าง คุณยายพร้อมเล่าให้ทีมงานเราฟังว่า
แล้วสามีคุณยายเสียไปนานหรือยังครับ
เสียนานแล้วเสียตั้งแต่อายุหกสิบสามความคิดของฉันนะสงสารแล้วก็ไปเขาก็ไม่ได้กลับ ก็เสียใจเหมือนกันค่ะ เขามาเป็นในอัมพาตนะคะอยู่สี่ปีเขาก็เสียจากฉันไปฉันก็หาบขนมทำขนมขายเลี้ยงเขามา ฉันก็อยู่โดดเดี่ยวมาเรื่อยอย่างเงี้ยมีพี่มีน้องก็ตายหมด ก็ทำกินเลี้ยงอาชีพมาเรื่อยตลอดมาจนอยู่ถึงป่านนี้
ทำความดี
ทุกวันนี้คุณยายพร้อมก็ยังตั้งใจเลี้ยงดูหลานแท้ๆที่เรียกคุณยายว่าแม่ เพียงเพื่อจะให้หลานเป็นคนดีของสังคม โดยหวังเพียงให้หลานได้เป็นทหารรับใช้ชาติและบวชเรียนให้คุณยายพร้อม โดยไม่ได้มุ่งหวังอะไรมากกว่านั้น
ก็เลี้ยงมาก็หวังที่สุดว่าเผื่อฉันตายให้เขาบวชเณรให้ เราก็พอใจวิญญาณเราก็พอใจแล้วเห็นไหม เลี้ยงเขามาไม่เสียดาย อุตส่าห์เลี้ยงไปหาให้กินไปอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มีพ่อมีแม่เหมือนกันพ่อแม่เขาทิ้ง
รักแม่ครับ เพราะแม่เขาเลี้ยงผมมาจนโตครับ ผมรักแม่มากถึงไม่ใช่แม่จริงๆแต่ว่าผมก็รักแม่เขาแม่เลี้ยงดูผมมาให้ทุกอย่างกับผมผมอยากบวชให้แม่
ไม่มีใคร ที่จะยังรู้ หากสวรรค์มีตา ช่วยมาลิขิต
ด้วยความเป็นคนดีคนต่อสู้ชีวิตของคุณยายพร้อม ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ร่วมกับบริษัท Easy Insure มอบทุนในการดำรงชีวิตเบื้องต้นเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท บริษัทสอสลิแสง เครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ เครื่องใช้ไฟฟ้าออโต้ เครื่องเล่น เอ เจ ดี วี ดี สี ดี จี ไอ มุ้งตรานกนำโชค กาแฟอโรมาคิง ขนมผลไม้อบกรอบตาฟิกมี่ ขอมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่คุณยายพร้อมเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
เรื่องราวของความศรัทธา เรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆที่เกิดในสังคมเหล่านี้จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ในสัปดาห์หน้านะครับ ก่อนที่จะจากกันวันนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่าการทำความดีไม่ใช่เรื่องน่าอาย การทำชั่วน่าอายยิ่งกว่า การทำความดีการสร้างความดีนั้นจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณผู้ชมทุกท่านพ้นจากเหตุการณ์ร้ายๆหรือสิ่งเลวร้ายจะเข้ามาในชีวิต วันนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าครับ สวัสดีครับ